Hello สวัสดีครับ กลับมาเจอกับบันทึกลับสามก๊กนะครับ สั่งการไต้ล่ารอบนี้ มีปีกเทพเข้ามาใหม่ครับ โหดมาก และยังเน้นในเรื่องชะตาดาวด้วยครับ ก่อนจะไปเข้าในเรื่องต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผมก่อนนะครับ ร้านเติมเกม PowerPay เติมเกมปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไร้ refund เติมเกมได้ของชัวร์ไม่โดนแบนแน่นอนครับ ไปดูวิธีการเติมเงินกันครับ แอดไลน์เพิ่มเพื่อน แอด PowerPay ทักเติมเกม เลือกเกมและแพ็กเกจที่ต้องการ แพ็กเกจตามใจและกดตะกร้า กดสนับสนุนช่อง The Ming ยืนยันคำสั่งซื้อ ทำการโอนเงินและส่งหลักฐาน และส่งข้อมูลในเกม รอรับของครับ หน้าเพจ Facebook ของ PowerPlay พูดคุยเรื่องเกมต่างๆ และโปรโมชั่นดีๆ โดยร้าน PowerPlay เปิดให้บริการเติมเกมมากกว่า ห้า ปี รับคะแนนรีวิว ห้า ดาวเลย โดยรางวัลอันดับเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงครับ โดยรอบนี้จะเพิ่มเหรียญรางวัลมานะครับ โดยอันดับ หนึ่งถึงห้า ของประจำเซิร์ฟเนี่ยจะได้ของรางวัลเพิ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญเลยนะครับ เยอะมาก และอันดับข้ามเซิร์ฟ หนึ่งถึงสิบ เนี่ยจะได้ สอง กล่องของเหรียญรางวัล หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญด้วยนะครับ และอันดับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ เนี่ยก็จะได้แค่กล่องเดียวของ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญเหมือนกันครับ คนลงทุนเติมท้ายๆเนี่ยโคตรกำไรเลยนะครับ เป็นไงล่ะ บนเยอะครับผม แล้วรอบนี้เนี่ยมีการเพิ่มปีกเทพขึ้นมาอีกหนึ่งขั้นเป็นขั้น สิบเอ็ด ครับ สุดยอดมากครับ ปีกเทพ ไปดู quest กันบ้างครับ quest รอบนี้ก็ยังเหมือนรอบที่ผ่านๆมานะครับ ไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นครับ ไปดูแพ็คเติมกันบ้างครับ ก็ยังเหมือนเดิมครับ สายเติมน้อยแนะนำให้เติม ยี่สิบเก้า กับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ก็พอครับ ดูร้านค้าในกิจนี้กันบ้างครับ มีการเพิ่มชะตาดาวขุนพลทองเข้ามาครับ เป็นกล่องเลือกนะครับ ไม่ใช่กล่องสุ่มครับ ดีหน่อย skill ทองก็ยังมีอยู่นะครับ เพื่อนๆใครยังไม่มีเนี่ย แนะนำให้จัดเลยนะครับ skill ทองช่วยให้เล่นง่ายขึ้นมากเลยนะครับสาตาเทพรอบนี้มาครบเซตเลยนะครับ ห้า ชิ้น รวมถึงกล่องขุนพลทองครับ รอบนี้ก็เข้ามา ห้า gen เหมือนกันครับ น้ำตาจะไหลครับ ค่อยๆจัดค่อยๆเติมครับ หลังๆระบบเกมเริ่มจะอวยให้สายฟรีสายเติมน้อยมากขึ้นแล้วนะครับ สู้ๆนะครับ มาดู skin กันต่อครับ skin รอบนี้ขุนพล gen ห้ายังไม่ได้เข้ามานะครับ แต่ใบแปลงร่างเข้ามาได้สักพักหนึ่งแล้วครับ ผมมีความรู้สึกว่าในกิจกรรมฉลองสองเทศกาลเนี่ย ตัวลุกน่าน่าจะเข้าในกิจกรรมนี้นะครับ มาลุ้นกันครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ไปดูในส่วนของแลกทั่วไปกันบ้างครับ โดยรอบนี้ก็ยังเน้นชะตาดาวอยู่นะครับ เป็นสีแดงแทน ตรงนี้ชะตาดาวที่เพื่อนๆได้เยอะๆกันเนี่ย ผมก็ยังเน้นย้ำอยู่นะครับ ว่าอย่าไปแลก ขอย้ำนะครับ ว่าให้เก็บไว้ครับ อนาคตเพื่อนๆจะเสียใจครับ ถ้าเอาไปแลก ยิ่งเปิดแผนภาพเยอะก็ยิ่งใช้เยอะครับ ตรงนี้ผมก็แลกเก็บไว้ก่อนครับ ต่อไปเป็นการใช้ตำลึงแลกนะครับ รอบนี้ในการใช้ตำลึงเนี่ย นอกจากธงแล้วเนี่ย ชะตาดาวขุนพลทองและขุนพลแดงเนี่ยแลกไปเลยครับ แต่ในนี้เลือกขุนพลได้แค่สิบสองตัวนะครับ ซึ่งต่างจากในหัวข้อแรกนะครับ ซึ่งสามารถเลือกได้ยี่สิบตัว เชื่อผมครับ ยังไงก็คุ้ม แลกเก็บไว้ก่อนครับ อย่าลืมแลกธงกันด้วยนะครับ เกือบลืมไปแล้ว มาดูปีกเทพทองบินเหินเวิ้งฟ้า ชอบมากครับ ดีไซน์สวยมาก อันนี้เป็นปีกเทพขั้นสิบครับ มาดูปีกเทพตัวใหม่ล่าสุดขั้นสิบเอ็ดครับ แอนิเมชันหลังการใส่นะครับ เท่อย่าบอกใครครับ มีทั้งไฟมีทั้งน้ำแข็ง ปีกเทพ นรกเยือกแข็ง เพิ่มแค่ เอช พี ก็ห้าสิบสองล้าน เอ็ม แล้วนะครับ มันจะเยอะไปไหนครับ ลองเอาไปคูณหกครับ นั่นแหละครับ พลังลบเพิ่มขึ้นแค่ เอช พี อย่างเดียวนะ นี่ผมพูดแค่ช่วงหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดสองช่วงรวมกันเนี่ย ก็ร้อยกว่าล้านเลยนะครับ ใส่ปีกเทพชุดนี้เนี่ย มีดีไม่ดีเนี่ย เกือบ หนึ่งพัน เอ็ม เลยนะครับ โดยเท่าที่ผมดูส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะอยู่ขั้นเก้ากันนะครับ คือปีกฟินิกซ์น้ำแข็งนี่เองครับ อันนี้ก็เป็นภาพวิวัฒนาการของปีกเทพนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูพวก top ๆเนี่ยได้ปีกเทพอะไรกันบ้าง ท่านนี้สุดยอดมากเลยครับ ได้ปีกขั้นสิบแล้ว เทพมากมาก ข้าน้อยขอคารวะเลยครับ โห ท่านเทพครับ สุดยอด ผมต้องขออนุญาตด้วยนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆมีกำลังใจครับ ไปบริจาคคะแนนให้กิวกันต่อครับ ผมรู้สึกว่าคะแนนเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นจากแต่ก่อนมากเลยนะครับ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยไม่เติมอะไรเลย จะได้ห้าร้อยนิดๆ ส่วนรอบที่ผ่านมาเนี่ยผมได้เกือบหกร้อยเลยครับ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลสามารถคอมเมนต์บอกผมหน่อยครับ ผมอาจจะมโนไปเองก็ได้ ไปเปิดป้ายกาชาชะตาดาวกันครับ รวมๆสามร้อยกว่าอัน มีป้ายขั้นสูงหนึ่งร้อยสี่สิบสองอัน ดูสิมันจะได้ขุนพลทองไหม เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เนี่ย ผมจะเลิกเติมเกมนี้อีกเกมหนึ่งครับ รู้สึกเสียใจครับ คนอื่นเปิดป้ายหนึ่งสิบป้าย ได้มาสองสามอันก็มี น้ำตาจะไหลครับ แซวครับแซว อ้าว เปิดทั่วไปได้ห้าสิบครั้งเองเหรอ อ่ะ ส่วนเปิดขั้นสูงได้ เก้าพัน ครั้งครับ เดี๋ยวนะ มันยังไม่มีขุนพลทองมาเลยนะเนี่ย โอ้โห ร้อยกว่าป้ายแล้วนะครับ แม่งโคตรเกลือ เกลือจัดด้วยนะครับ โอ้โห ร้อยสี่สิบกว่าครั้ง ไม่ได้จริงๆครับ พูดตรงๆครับ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ผมเลิกเติมครับ แซวครับ แซวเหมือนเดิม ไปครับ เดี๋ยวไปเลือกเปิดชะตาดาวขุนพลกันบ้างครับ ก่อนจะไปเลือกเปิดเนี่ย ไปส่องดูครับว่าเราขาดตัวไหนบ้าง ใจเย็นๆครับ ค่อยๆเลือก ค่อยๆกดครับ ส่วนตัวเน้นตัวที่มีชะตาเยอะๆครับ พลังมันจะเพิ่มเยอะขึ้นในนี้ไม่มีรีโปนะครับ ไอแบบสิบ ไอนี้มันเป็นเตียวโก้งครับ ผมดูผิด มันเสือกใครกันอีกอะเนาะ ชะตาดาวขุนพลทองเจนห้ายังไม่มาครับ ในนี้ไปเปิดพลังกันครับ เพิ่มโคตรเยอะ ในที่สุดแผนภาพชิ้นที่สามก็มาจนได้ครับ อย่างที่ผมเคยพูดต้นคลิปครับว่าป้ายชะตาดาวเนี้ย ถ้าเกิดมีซ้ำเนี่ย มันก็จะใช้แบบนี้นี่แหละครับ ใครแลกไปแล้วก็เก็บใหม่ครับ ไม่ยาก แต่จะช้ากว่าเพื่อนๆหน่อยนึง ตอนนี้แบบอารมณ์เซ็งๆครับ ไม่มีเลย ชะตาทองตู ขอบคุณที่รับชมนะครับ จบแบบเซ็งๆครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้กำลังใจด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ